สวัสดีครับพบกับ Let's go Fishing Thailand กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะคลิปนี้ก็เดี๋ยวมีเวลาว่างนิดหน่อยนะครับตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองกว่าแล้วนะครับก็ จะพาเพื่อนๆมาตกปลาที่คลองสิบสามกันนะครับผมเพราะว่าไม่ได้มาที่นี่นานมากๆแล้วนะครับหมายที่มาก็เป็นหมายเดิมที่เคยมาแล้วหลายครั้งแล้วคลองสิบสามก็หมายสะพานมีไม่กี่สะพานหรอกนะครับก็ ที่เลือกหมายสะพานเพราะมันตกง่ายไงสะดวกนะครับมัน วางคัน เรียงเรียงกันแล้วมันไม่ค่อยติดสวะนะครับผมตรงนี้ก็เป็นหมายที่ดี นะครับผมอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเรามาตามชมดูว่า ผลงานจากการตกปลาที่คลองสิบสามกับเวลาไม่นานนะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับก่อนจะรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับผม ปั้นเหยื่อเรียบร้อยนะเตรียมเบ็ดมาห้าคันนะครับก็เดี๋ยวลงไปลงตีตีเหยื่อกันเลยเหยื่อที่ใช้นะก็จะเป็น ส่วนหนึ่งของชูรสจากคลิปที่แล้วนะครับก็มันยังเหลืออยู่นะฮะใส่ถังเอาไว้ไม่เสียนะครับก็ปิดฝาไว้อย่างดีนะครับวันนี้ก็เลยมาใช้ได้เลยเลยไม่ได้ผสมเบ็ดให้เพื่อนๆดูนะครับไปเดี๋ยวลงเหยื่อลงเบ็ดดีกว่า อ่ะโอเคนะเพื่อนๆลงเบ็ดเสร็จแล้วนะเดี๋ยวมาตามลุ้นกัน เอาปลาตัวแรกกินแล้วนะเพื่อนๆ คันแรกนี่เลย กินแล้วนะครับ ตัวแรกเป็นปลาทูนะครับปลาทู <laughs> ปลากระมังกับปลาขยงนะสองตัวเลยนะครับโอเค ใส่กระชังไว้ก่อนครับไม้แรกก็นับสองเลย วันนี้น่าจะบันเทิงนะครับเดี๋ยวตามชมดูครับผม โอ้กินอีกแล้วนะครับ คันกระดกเลย อ่ะแค่นั้นเพื่อนๆไม้นะครับเป็นปลาทูนะครับแต่ว่าเป็นปลาตะเพียนนะ สองตัวเลยใหญ่ๆเลยนี่ ตะเพียนทู <laughs> อ่ะโอเคนะเพื่อนๆมาอีกตัวแล้วนะเป็นปลากระมังนะครับก็เอ่อกินคันเบ็ดคันสุดท้ายทางด้านนู้นนะคันที่ห้านะเนื่องจากว่า วันนี้มันมองไม่เห็นคันเบ็ดนะมองยากมากนะผมก็เลยเอาถุงพลาสติกไปผูกนะครับพอดีไปผูกแล้วถืออยู่ที่มือแล้วมันสั่นๆนะผมก็เลยวัดซะเลยนะถุงพลาสติกผูกที่มือ จะได้เห็นได้ชัดนะครับผม โอเคมาตัวน้ำหนึ่งครับผม อ่าดูเหมือนคันแรกจะมีปลากินเบ็ดนะครับ ว้าวเป็นปลาทูอีกแล้วนะครับผมกระมังสองตัวคู่เลย ยอด โอ้ยคันสุดท้ายกินแรงมากครับ อ่ะโอเคนะครับคันสุดท้ายกินแรงมากคันพุ่งเลยนะนี่ ทักเกอร์ <laughs> ในที่สุดเราก็เจอกัน นะครับผมทุย เอาคันกลางปลากินนะคันกลาง เป็นปลาตะเพียนกับปลาขยงนะครับขึ้นมาทีละสองอีกแล้วนะทีละสองละสองอย่างนี้เต็มกระชังตายเลยโอ้โหแย่แย่ กินกันถูกขนาดนี้โอ้ตาย อุ้ยปลากินแล้วคันคันสุดท้ายแล้วกินคันกระตุกเลย เสียดายไม่อยู่นะครับโหกินแบบคันตูดกระดกเลยเมื่อกี้นะอืมเสียดายมากนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ลงเบ็ดเสร็จไปแล้วนะพอดีนึกขึ้นได้นะว่ามีกุ้งฝอยเหลือติดมาด้วยอยู่ในกระติกมาด้วยนะครับอ่า นะครับแล้วคันตกกุ้งก็ติดมาด้วยนะเดี๋ยวเราไปลองหย่อนดู นะครับ อ่าไม่รู้อ่ะถ้ากุ้งไม่กินอาจจะมีปลากินหรืออะไรก็ได้แล้วแต่นะครับเผื่อฟุก อ่ะคณะเพื่อนๆสำหรับวิธีการตกกุ้งนะนะครับก็แน่นอนครับเรามีเหยื่อเป็นหัวใจไก่แล้วนะก็จะมีหัวเชื้อตกกุ้งริเวอร์พรอนนะครับ เข้ามาเป็นตัวช่วยนะครับตัวนี้จะทำช่วยให้ ไม่รู้แหละถ้ามีกุ้งอยู่อ่ะมันได้กลิ่นเดี๋ยวมันก็มานะครับไว้ใจได้เสมอ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ผสมน้ำ สำหรับกุ้งฝอยนะครับเราก็ต้องผสมหัวเชื้อให้มันออกข้นๆหน่อยนะครับถ้าเป็นหัวใจไก่ก็คือเทเป็นผงเลยแล้วก็หมักคลุกๆแล้วหมักแล้วเติมน้ำนิดหน่อยนะครับ แต่หัวใจไก่เนี่ยจะใช้ลักษณะจุ่มไม่ได้หมักนะครับผมเพราะว่าเราต้องบีบหัวนะครับแล้วก็หัวจุ่มนี้ นะครับให้มันข้นๆติดกับหัวกุ้งตัวกุ้งไปอย่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพอลงน้ำปุ๊บมันจะค่อยๆละลายไป อ่าไปเรียกกุ้งมาจนได้นะครับผมโอเคครับไปเดี๋ยวเราไปลงเหยื่อกัน อ้าวโอเคนะเพื่อนๆลงเบ็ดตกกุ้งไปแล้วนะสามคันนะครับก็พอดีว่ามีปลากินเนาะเดี๋ยวเราไปดูปลาก่อน โอ้ อ้าวโอเคนะครับเป็นปลาตะเพียนไซส์สวยเลยนะนี่โอ้โหไซส์เบ้อเร่อเลย ตัวขนาดฝ่ามือเลยนะครับผมได้สกอร์มาอีกหนึ่งตัวครับผมสุดยอด อ่ะเงียบไปพักนึงเลยนะแล้วก็กลับมากินอีกแล้วนะครับเดี๋ยวตามชมดูแล้วกันจะได้เพิ่มไหม อ่าเพื่อนๆเหมือนกุ้งจะกินนะครับใช่ป่ะไม่รู้ อ่ะไม่ใช่กุ้งนะแต่เป็นตัวแรกเป็นขยงหิน เคยเห็นไหมปลากดหินหรือขยงหินตัวแบบนี้ สีสวยกินได้นะแต่ว่ามีตัวเดียวก็คงไม่น่ากินหรอกเดี๋ยวปล่อยไปก่อนไม่ใช่เป้าหมายเรา เอาเพื่อนๆเหมือนกุ้งจะกินนะครับผม คันโกงเลยนะอย่าเหมือนเหมือนกุ้งจะกินนะไปดูนะ เอ้ย สุดยอดมากๆมีตัวด้วยนะครับกุ้งนะแป๊บเดียวเลย นะครับลงไปกิน หัวเป็นกุ้งเป็นกุ้งท้องโพรงนะครับคือคือเขาปล่อยไข่แล้วนะแสดงว่าอนาคตที่นี่น่าจะมีกุ้งแม่น้ำอีกเยอะเลยนะดู นะดิ้นดิ้นเลยดิ้นดิ้นเลยสดๆ เฮ้ยสุดยอด บอกแล้วหัวเชื้อตกกุ้งเลี้ยวพรนะครับนี่ฝากไว้เลยนะ ที่ไหนมีตัวเป็นโดนสุดยอดอ่ะโอเคนะเพื่อนๆตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงครึ่งแล้วนะเราตกกันประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมง สองชั่วโมงหน่อยๆแล้วนะเพราะว่าเริ่มตกตอนลงเบ็ดเสร็จก็ สองโมงสี่สิบแล้วนะครับก็ น่าจะสองสองชั่วโมงได้แล้ว คือสี่โมงครึ่งอ่ะไม่เท่าไหร่หรอกแต่อยากให้ดูอันนี้มากกว่านู่นครับมาแล้วนู่น มามืดมาเลยเสียงหึมหึมหึมมาด้วย นะครับอ่าตรงเราแดดเปรี้ยงอยู่นะเห็นไหมแดดอยู่นะแต่ว่าเนี่ยเมฆเริ่มมาแล้ว นะครับคิดว่าน่าจะอยู่ได้อีกไม่นานผมว่าไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงนะ นะครับพอปลาเริ่มกินดันมีกุ้งดันมีฝนด้วยโอ้ตายตายตาย เอาเพื่อนๆปลากินครับสุดท้ายนะเดี๋ยวไปดูหน่อย อ่ามาอีกแล้วนะครับเป็นปลากระมังนะครับผมอ่ามาพร้อมกับลมด้วยลมเริ่มมาแล้ว สงสัยจะเห็นท่าเห็นท่าจะไม่ดีซะแล้วดูทรงแล้ว <laughs> เดี๋ยวเก็บปลาก่อนลูก ลมมาบึ้มบึ้มเลยนะ เมฆมาแล้ว อยู่ทำไมล่ะครับเก็บของดีกว่า <laughs> เดี๋ยวไปดูปลารวมกัน อ้าวโอเคนะเพื่อนๆผลงานปลารวมนะก็สิบสองตัวทั้งหมดนับแล้วแล้วก็มีกุ้งด้วยมีกุ้งหนึ่งตัว นะครับอ่าประมาณนี้เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะสูตรหนึ่งผงชูรสนะฮะแบบหมักแล้วด้วยนะใช้แล้วเหลือด้วยนะเอามาตกต่อยังกินดีอยู่เลยนะครับผม